อันยังก็ลุงแหลมยังก็เพิ่นว่า
อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้อง
คำ คำว่าเว็บพนันเนี่ยโอ้ยบ่
เออ ใช่
นะครับ
ได้บ่ได้บ่ได้
กับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน
เราเอาลูกวิพ่อใหญ่ข่อยไปสันดี
นะครับ
นี่พี่น้องพี่น้องมีความเห็นว่าจะประการใดพี่น้องเอา
วันนี้ที่โดมสาวน้อยครับ
เอา
เขา
ใน
คลิปเลยล่ะเอาคลิปไป
มาแนะนำพ่อแหลมข่อยน้ำเนี่ย
วันนี้นะครับมาพบพ่อยุทธนะครับ
พ่อแหลมสิไปกับ กับผู้ยีวือ
พ่อยุทธนะครับ
ไปพ่น อืม
แม่ติง
เออ
พ่นโสมาศ
พ่อเหล่นะครับ
นี่ก็น้อยเนาะพ้นสมบัติเนาะ
นายสุรพลโสมาศ ครับ
มันบ่แม่นแนวไปเว้าเล่นๆเด้ไปนี่เขาต้องเว้าเป็นจริงเป็นจังเว้า
ครับ
เป็นตุเป็นตะแล้วคนที่เขา
อาเคเค
คนที่เขาไป
เช้านี้ครับ
เอาสู้ๆได้พอเด้อ
เมื่อกีฬาสีนะครับ
ขอให้ ผ่านพ้น
เอาคลิปไป
กีฬาสี
ด้วยดี
ตัดต่อกับเว็บพนัน
ของสาวน้อย
ครับ
แม่นพี่น้องครับ
วันนี้หนุ่มสอนะครับพา
ครับ
ซุ่มจังสีกับว่าพร้อมเด้เนาะ
เอฟซีพี่น้องเอฟซีสาวน้อย
จับเลยพ่อ
เอฟ ซี
เออ
บอสโจ เอฟซีน้องอุ๋งอิงนะครับ
เตรียมรับมือได้พี่น้องเด้องานนี้บ่แล้วแต่แท้
มาเบิ่งบรรยากาศกีฬาสี
งานนี้พ่อแหลมไม่แล้วแท้ๆ
เออไปแล้ว
นะครับ
ไปแล้ว
อู้ขับรถปั่นไว้รุ่นวะ ปวด
แต่เมียสวดอยู่บางหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออสวนได้ยัง
ได้ยินแต่เมียสวด
ไปสวนแล้วยัง
สวดอีมีหน้าเราอยู่
เกิดอีเมียได้
โอ้
อืม
บ่าวนั้นนั้นแต่พวงพี่น้องครับบ่าวเอฟ
ครับสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกลับมาสู่ใช่ค่าบ้านสาวหน่อยกับพยุทธคือเก่า
ครับ
ครับตั้งช่องพยุทธฝากน้ำเด้อแฟนคลับก็ได้ครู
ขอบคุณพี่น้องหกร้อยกว่าท่านครับตอนนี้ที่เข้ามาเบื้องไล่นะครับลูกสาวมาเล่นกีฬาสีภายในบอกครับลูกสาวก็ได้มาลูกสาวมาคนอื่นครับ
ครับ อืม
องค์หญิงมาพรุ่งนี้แล้วก็ทีมงานพระเอกนางเอก
มีกีฬาอหย่างเนี่ยติดตะเล่นน้ำเขาได้บ่
เรียนในตัวกีฬาผู้เฒ่าซักก็เยอะพอคือได้เขาเนาะ ตายเลยแล้ว เฮ็ดที่ยังเราบ่ถึง
ถ้ามีกีฬายกน้ำหนักสิคืออยู่
ปิดตาตีปีบเลย
ฮะ
ปิดตาตีปีบเลย
ปิตาตีปิบ
ปิดตาตีปิ๊บ
ปิตาตีปิบ
ปิดตาตีหม้อนี่นะตะเกาเนาะ
เออนั่นแหละ
เออมันหมอมันมันลงทุนหลาย
อ่า
อันนี้เพราะว่าถ้าแต่กับบริหารเอวอันนี้
ปิดตาตีปิ๊บ
เฮ้ย
ลงก็ไอ้นั่นไงที่เขาปลูกบะเขือไหมปลูกบะเขือ
ลงลงปุ๋ยแลนก็ได้ดอก
ตีกอล์ฟ
อันนั้นไหม
กีฬาตีกอล์ฟ อันนั้นมันเป็นงานถนัดของกัน
อืม
ซุ่มสาวสองเขาดอก อืม
อืม
นะน้องพี่น้องเนาะนะครับเมื่อวานนี้มวลมวลเด้อพี่น้องว่าสั่นขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดติดตามช่อง
ครับนันทพงศ์ลำเพลิน Official ลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องลำเพลินโชว์เป็นลำเพลินโชว์ดิ
นี่ อืม
อืมเป็นซี
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์นันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ
เพิ่นไปอยู่วง
คือสื่อมวลแต่ว่า
อืม
สอง
เป็นวงสองพี่น้อง
อืม
เป็นผู้แรกที่ที่ได้แตกสาขาสำหรับลำเพลินโชว์เด้
<laughs> ใส่ใส่คำนี้เล่นวะ
เออใส่คำนี้ผู้แรกเด้
ใส่คำนี้ผู้แรก
ผู้แรกตอนนี้พี่น้องก็กำลังติดตามเนาะเรื่อยๆฝากน้ำเด้อ
เท่าไรแล้วได้เท่าไรแล้ว
ตอนนี้สองพันสองพันเจ็ดเจ็ด
สองพันโอ้เอาพี่น้องซอยกด
ป
อืม
ติดตามซอย
าด
เมื่อวานนี่ห้าร้อยที่เขานั่งบอกกันเนี่ยนะสี่ร้อยที่เขานั่งบอกกันสี่ร้อยเมื่อวานนี่หมดก่อน
กดเนี่ย เอ เอาพี่น้องที่นี่หกร้อยกว่าท่านครับผมมากดให้
ครับ อืม
ช่องนั้นนันทพงศ์แล้วก็ช่อง
ครับ
ครับอีกช่องครับขอฝากนะครับลูกศิษย์ทางบอสโจนะครับทางทีมงาน เจ โอ วัน ครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับฝากเนี่ยด้วยครับ
อ๋อหนุ่มทะเบียน
หรือผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกับอยู่แถวแถวกำมะลาไสย
ครับ
ครับมีหยังผ่านไปก็
เขาไปเขาไปหาเพื่อนได้นะครับ
ครับครับครับสายสอบถามก็ได้ครับ
งั้น
งานทะเบียนเฮ้า
เขาไปพี่น้องทางกำมะลาไสยไปว่าบ่หน่อยหมื่นคน
กำลังว่าสิย่างไปเบิ่งขบวนแห่เขาเป็นตาอลังการเนาะ
ตามให้เจ้านายเพื่อนได้เด้อพี่น้องเด้อนะ เว้ยเฮ็ดงานไงก็งานอบตวะ ไงก็งานอำเภอบ่
เห็นบ่ เอามาเบิ่งพี่น้อง
เขาไปได้รถได้ละได้แนวแตงมาแต่ใส่
หมอหมอลำแข่งกีฬาแล้วก็แต่งสุดหมอลำมาแข่งกีฬาเอามามาเบิ่งเป็นตาเบิ่งดิ
เออมาเบิ่งว่า ที่ยังสิเกิดขึ้นมันบ่
เออ แม่น
อีกบรรยากาศหนึ่งกำลังไลฟ์สดทางช่องบ่าวผู้ไทยนะครับ
ครับ
เออนั่นคือหน้างาน หน้างานนี้เรากำลังแห่
นะครับบรรยากาศนะครับเมื่อนี้นะครับบรรยากาศทาง
แต่พอหยุดมากพอดีก็คือหวานสวัสดีครับ
โดมสาวน้อย
คันนี้ที่รถมาหวานคันนี้ป่ะ
นะครับ กีฬาสี สาวน้อยครับวันนี้อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศนะครับว่า ทางหมอลำเพิ่น จัดกีฬานะครับแข่งกีฬาสีสิเป็นแนวใดมื่อนี้แบ่งออกเป็นสีสีนำกันครับพี่น้องนะครับ นี่คืออาณาจักรสาวน้อยนะครับ อ่า นะครับ อ่าดีใจหลายครับมื่อนี้ได้เข้ามาสู่ อาณาจักรของสาวน้อยนะครับ ซึ่งเข้ามามื่อนี้ก็เป็น ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวจังน้อยนะครับจังน้อยทาง หนุ่มสอนะครับทางช่องสอนหนุ่มทะเบียนนะครับ จะได้พาไปพบ ติดตามบรรยากาศ นะครับ ในการแข่งขัน กีฬาสีนะครับ ของทาง ครอบครัวสาวน้อยนะครับกีฬาสีของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทั้งหมดสีสีด้วยกันนะครับเป็นไงก็ มื้อนี้นะครับ สอนลงทะเบียนนะครับก็สีได้ก็ติดตามบรรยากาศ มาฝากพี่ต้นน้องนะครับ อ่า ติดตามรอชมนะครับ คลิปที่ที่ อ่า เอามาฝากพี่ฝากน้องนั่นนะครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปนะครับจังไหนก็ฝากนะครับฝากช่องนะครับเด้อติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ คลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ